การแสดงพระธรรมเทศนานั้นถือว่าเป็นธรรมสวนะใหม่ บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม หรือเรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการฟังซึ่งธรรม ผู้แสดงก็ได้บุญ ผู้ฟังก็ได้บุญ ทำไมจึงได้บุญ เพราะว่าการฟังนั้นทำให้จิตใจเยือกเย็น การแสดงนั้นต้องตั้งใจให้ดีจึงจะแสดงได้ เพราะฉะนั้นบุญจึงเกิดขึ้นด้วยกันทั้งสองฝ่าย ผู้แสดงก็ได้บุญ ผู้ฟังก็ได้บุญ บุญนั้นคืออะไร บุญนั้นคือสิ่งทำให้สำเร็จประโยชน์ สิ่งใดที่อำนวยประโยชน์ให้แก่ตัวของเรา ชื่อว่าบุญ บุญคือความดีอย่างหนึ่ง อำนวยประโยชน์ในทางดี เมื่อเราต้องการสิ่งใดนั้นไม่มีบุญ เราก็ไม่ได้ แต่เมื่อเรามีบุญเราก็ได้ คนเราเกิดขึ้นมานี้แข่งเรี่ยวแข่งแรงพอแข่งได้ แต่จะมาแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ทำบุญไว้มาก ก็ได้สิ่งที่ตนต้องการ หรือเรียกว่าสิ่งที่เป็นเครื่องอำนวยประโยชน์ให้แก่ตัวของเราเป็นส่วนดีนั้นมาก ใครทำบุญไว้น้อยก็ได้รับประโยชน์อำนวยประโยชน์ได้น้อย เมื่อเป็นเช่นนั้นบุญจึงต้องพากันทำให้มาก เพราะการทำให้มากนั้นรวมตัวกันเข้าแล้ว สามารถเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ สามารถเป็นเศรษฐีคหบดีได้ สามารถปรารถนาสิ่งใดก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะต้องเลือก คือเลือกเอาว่าเราจะทำบุญอย่างไร วันนี้เราจะทำอะไร วันต่อไปเราจะทำอะไร เกี่ยวกับบุญ บุญนั้นไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีเงิน แล้วจึงจะทำบุญได้ มีร่างกายกับใจก็ทำบุญได้ อย่างเรารักษาศีลอย่างนี้ ศีลก็ถือว่าเป็นบุญ เรารักษาศีลแปดอย่างนี้ก็เป็นบุญ ผู้รักษาศีลสิบ สองร้อยยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าเป็นบุญ เรียกว่าเรากำลังทำบุญ อย่างพระบวชมา นับตั้งแต่ยติจตุถกรรมเสร็จท่านก็ได้บุญแล้ว แล้วอยู่ต่อไปกี่ปีก็ได้บุญอีกมาก อย่างท่านทั้งหลายญาติโยมพากันรักษาศีลห้า วันนี้ก็รักษาเมื่อวันก่อนก็รักษาเมื่อปีก่อนก็รักษา มาถึงวันนี้ก็ยังรักษาอยู่ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นบุญ บุญมาก ศีลนั้นแม้จะมีเล็กน้อย แต่ถ้าทำให้มาก อานิสงส์บุญก็มาก ถ้าเราอยู่บ้านเปล่าๆไม่ได้ทำอะไร เรานึกพุทโธคำหนึ่งสองคำ ร้อยคำพันคำ นั่นก็เรียกว่าบุญ เรียกว่า ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนา